เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมในรายการ MingGamerTV นั่นเองนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับเราอยู่กับเกม The Infected นั่นเองครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ถ้าหากชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง MingGamerTV ไว้ด้วยนะครับก็สำหรับเกม The Infected นะครับ part ที่ 9 นี้นะครับถ้าเพื่อนคนไหนที่เข้ามาใหม่ครับที่ยังไม่รู้นะผมก็จะบอกว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับแนวเอาชีวิตรอดกลางป่าหรือกลางติดเกาะภูเขาต่างๆนะฮะท่านผู้ชมครับก็จะมีพวกฝูงสัตว์แล้วก็มีซอมบี้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะสำหรับ EP ที่ผ่านมานะครับอุ๊ย มีลูกพี่มาด้วยครับแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอสอยเลยได้ไหมต้องรอให้มันวิ่งมาตรงๆครับ มา เอายังไงละเอ่ย อีนางเอ๋ยปักยอดหัวไป1 step ไม่ให้ลูกธนูผมคืนด้วยโอเคก็หลังจาก EP ที่ 8 นะฮะ หลังจาก EP ที่ 8 ก็หิมะตกครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะยังไม่หมดฤดูกาลของ winter นะครับนั่นฤดูหนาวนะก็ ส่วนพวกพืชผักสวนครัวตรงนี้ก็สามารถเก็บได้แล้วนะครับคือเราต้องมีพืชผักสวนครัวนะครับเพราะว่าอยู่ล่างขวาตรงนี้นะฮะมันจะมีวิตามินคาร์โบไฮเดรตแล้วก็energy ต่างๆนะครับเราต้องมีค่าพลังตรงนี้นะถ้าไม่มีเลือดเราก็จะลดนั่นเองครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราต้องกินผักกินผลไม้ด้วยนะมีแตงกวาแตงโมข้าวโพดนะครับแล้วก็หัวมันนั่นเองนะโอเคครับ
Okay.
มาเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปล่าจระเข้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมเปลี่ยนอีกแล้วผมนี่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโอเค ดื่มน้ำดื่มอะไรให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้มันเป็นช่วงว่างๆนะครับถ้าเราออกไปผมก็กลัวมันหนาวอีกนะผมก็เลย โอเค งั้นเราไปล่าจระเข้กันก่อนเลยเนาะ ตอนนี้โอเค เลือดก็เต็มครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะพาไปล่าจระเข้กันนะวันนี้ โอเคครับท่านผู้ชม ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้น่าจะเป็นโอกาสเดียวแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าหิมะตกอย่างนี้จระเข้มันจะยังอยู่ไหมนะท่านผู้ชม เดินไปดูกันดีกว่าครับ ยังอยู่ไหมเอ่ย อุ้ยป่าตรงนี้น่ากลัวนะ ฮัลโหลจระเข้จ๋า คอกคไดไม่มีจระเข้เหรอครับหน้าหนาวอ่ะอุ้ยนี่ไงนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวผมขอดูด้านหลังก่อนนะ ไม่มีนะคงไม่มีมาแดกเราด้านหลังนะ ผมไม่รู้ว่าใช้กี่ลูกถึงจะฆ่ามันได้นะครับ ผมยังไม่เคยมายิงมันนะท่านผู้ชมมาเปิดซิงเลยแล้วกัน ขอตัวเดียวก่อน 1 2 3 4 5 5 ลูกเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห 5 ลูกถึงจะฆ่ามันได้ใช่ไหมโอเค ตายไปตัวหนึ่งครับ ง่ายดายมากเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็อุ้ยได้ขนมาแล้วครับมันใช้8ขนนะถึงจะสามารถ โอ้ยผมต้องยิง ผมต้องฆ่า8ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม ถึงจะได้กระเป๋าใบหนึ่งนะ
Okay.
ตอนนี้ตายไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูข้างหลังก่อน เผื่อมันสปอนตัวใหม่นะครับด้านหลังนะ ไม่เอานะ อุ้ย ซอมบี้มึงมีซอมบี้มาเดินตรงนี้ด้วยเหรอ มึงมา ทำไมมึงชิวจังเลยเพื่อน มาได้ธนูคืนด้วยครับ มา ขอจระเข้อีกสักตัวเอ้ยไม่ใช่สักตัวดิเอาเยอะๆเลย ไหนอะนู่นตัวหนึ่งซ้ายมือนะครับผมกลัวมันตุยตูดผมมักเลย กลัวมันเข้าด้านหลังนะฮะมีกวางด้วยโอเค มา เปิดศึกอุ๊ยนกอุ๊ยแถวนี้มี2ตัวเลย2 3 4 5โอ้โหโอเคครับท่านผู้ชม หุ้ย อะไร ตกใจโอ้โห เมื่อกี้มันตายแล้วแต่เสียงมันก็ยังคำรามอยู่นะ ได้เนื้อมาแบบ เนื้อเน้นๆเลยครับตอนนี้มีข้าวโพดอุ้ยมีเยอะเลยนะผมเหลือ32ลูกนะครับอุ้ย32ลูกฆ่า3ตัวนี้ได้ไหมเอ่ย2 3โอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อน4อุ้ย4ตัว4นัดเหรอ หรือว่า ยังไง หรือว่าอุ้ยหนักหนักท่านผู้ชมผมหนักแป๊บนึงนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้1 2 3 4อ๋อถ้าโดนหัว4ครั้งคือตายเลยนะครับ โอเค ว่าแล้วหยิบมา โอ้โห มันได้เนื้อด้วยครับเลยหนักนะ ผมว่าหนักหนักหนังเลยครับท่านผู้ชม แล้วผมหยิบ iron fragment มาด้วยทำไมนี่โอ้โหฮัลโหล ตอนนี้ได้4ตัวแล้วนะครับ4หนังแล้วนะ โอ้โหเนื้อโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอุ๊ยไม่มีน้ำดีกว่าโอเคกินน้ำให้มันมีที่ว่างไว้ด้วยนะครับ ขอตัวหนึ่งนะ ขออีกตัวหนึ่งหน่อยเพื่อน แต่ว่าเมื่อกี้มันมาเท่าไหร่ก็โอ้โหอันตรายด้วยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวขอ เอาอะไรทิ้งดีกว่าท่านผู้ชม มันเหรอ มา พวกนี้เรามีอยู่นะครับ โอเค เผื่อเก็บมาแล้ววิ่งไม่ออกอีก หนักเลยนะ มา หมดแล้วเหรอ โอเค เหลือ2ตัวนู่นนะครับ มาละ มาละ ถ้ามันร้องงี้ เหมือนมันจะรู้ 2 3 ว่าไงล่ะบักหำ โอเค หนักไหม หนักว่ะ โอเค หนังนี่เยอะจริงๆเลยครับ ตอนนี้ 26 นัดนะครับ 26 นัดกับอีก 5 หนัง ยังได้อีก 3 ตัวนะครับ โอเค 1 2 3 4 โอเค 1 มา มึงมาเลย 2 3 4 ว่าไงล่ะบักหำ ของ อุ้ย เสียงตกใจ ตกใจ ได้มาตัวละ2ลูกนะครับ โอ้ย ตัวละเข้ตัวเป็นๆเลย ถ้าผมเก็บผมจะหนักไหมนี่ ฮัลโหล หนักกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มา ต้องอย่าโลภครับ ต้องอย่าโลภ ฮัลโหล ทิ้งอะไรได้ทิ้งฮะ โอเค 1 2 3 4 โอเค มา หมดแล้วใช่ไหม ผมจะเก็บแล้วนะ ผมจะเก็บแล้วผมจะเอามันเอาอะไรทิ้งนะครับ แล้วก็เอาแต่หนังไปก่อนนะท่านผู้ชม หนักแล้วว่ะ เนื้อก็ทิ้งไปก่อนฮะ เนื้อยังหาทีหลังได้นะครับ ตอนนี้ได้ครบ8แล้วครับท่านผู้ชม โอเค เอาน้ำหนักลง โอเค ไม่ใช่ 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 เอาให้วิ่งออกพอ ก้อนหนึ่ง โอเค มันอยู่ได้นานเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ตอนนี้กลับบ้านก่อนแล้วครับ อุ๊ย ด้านหลังเกิดมาอีกแล้วตัวหนึ่ง ใจเย็นนะลูกพี่ แต่ฆ่าจระเข้ได้เนื้อโคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาฆ่าจระเข้นะ เพื่อเอาไปเป็นอาหาร เอาไปตากแห้งกันนะครับ
Okay.
โอเค ตอนนี้กลับบ้านก่อนครับท่านผู้ชม หมดแล้วนะ แต่พูดถึงถ้ามันจะเดินไปหาเราอยู่บ้านมันก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ถ้ามันเดินขึ้นมาตรงนี้ก็ แต่มันคงไม่ออกโซนหรอกเนาะ โอเค อุ๊ย ลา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 ผมอยากกลับไปเอาเนื้อจังเลยแฮะ เอาหนังไปไว้แล้วก็กลับไปเอาเนื้อครับท่านผู้ชม โอเค ไม่รู้ว่าเนื้อจะหายไหมนะ ถ้าหายก็ตอนนี้ มี 21 ลูกนะครับ เดี๋ยวผมยิงใหม่เลยถ้าหายนะ โอเค โอเค อุ้ยมันใหญ่มากเลยนะ โคตรใหญ่เลยครับ สถานที่เก็บไอ้ หนังจระเข้นะครับ โอ้โห ยังไม่ได้แฮะ ผมว่าก็ยังไม่ได้อยู่ดี โอ้ นี่ไงได้ละ โอเค มันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ มึงจะใหญ่เกินไปแล้ว มึงใหญ่เกินไปละ มืดแล้วครับ โอเค นี่ไง โอเคครับท่านผู้ชม มา อุ๊ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ 15 คงยังจะไม่แดงเดือดนะ เดี๋ยวผมขอกลับไปเอาเนื้อมันก่อนครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าเนื้อที่ผมยิงไปมันยังอยู่ไหมนะ แต่ถ้าผมเจอตัวใหม่ผมก็จะ ยิงเอาตัวใหม่เลยนะครับ ดูดีๆ ดูดีๆ บ้านเราก็ไม่ได้เปิดไฟ โอ้โห มืดว่ะท่านผู้ชม มันเกิดตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วนะ เท่าที่เราดูมามันเกิดตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงที่เรายิงไป ตรงไหนวะ เรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอเมื่อกี้ เราทิ้งเนื้อทิ้งอะไรไว้นี้ น่าจะหายหมดแล้วครับ โอเคท่านผู้ชม ตอนนั้นเรายิงตรงไหนวะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เจอไหม เดี๋ยวผมยิงใหม่เลยแล้วกันท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเดินเลยว่ะ ใช่ๆผมเดินเลยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แต่มันก็หายไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไร มา ไอเค อุ๊ย มีเสียงด้านนี้ด้วย -13 1 2 3วันนี้พี่จะมาเอา เนื้อแก่ 2 3อะไรล่ะ อย่าหวังว่าจะได้กินเนื้อพี่ง่ายๆไอ้หนู โอเค โอเค ธนูกลับคืนมา มีอีกไหมเอ่ย อุ๊ยข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดเยอะแฮะแถวนี้ ขอมึงด้วยละกันเพื่อน มึงมานี่ โอเค ไอ้นกบ้า มึงมา ตอนนี้เมื่อกี้เราได้ มา2แล้วก็เนื้อก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อุ้ยแต่เหมือนจะเต็มแล้วว่ะท่านผู้ชม เอาแค่นี้ก่อนเนาะ แต่ผมรู้สึกว่านกจะโคตรเยอะเลยครับ ไม่โดน โอ้โหย แม่งกูไม่เอามึงเนี่ย ตัวใหม่เหรอ ไปละ ไม่อยู่ละ กลับบ้านเราครับท่านผู้ชม ไม่อยู่แล้ว บ้านอยู่ไหนเอ่ย นั่นไงฮะ หนาวจริงด้วยครับท่านผู้ชม ถ้าเราอยู่มืดค่ำเกินไปมันจะหนาวนะครับ โอเค เรากลับบ้านกันดีกว่าครับ เพราะว่ากลางคืนมันหนาวอยู่แล้วครับ มันไม่มีพระอาทิตย์นะ ตอนช่วงหิมะตกนะครับ ตอนนี้หน้าผมเปลี่ยนสีอีกแล้ว ไป กลับบ้านเรา บ้านที่ยังไม่ได้เปิดไฟ อ่ะ เปิดให้สว่างสว่างหน่อยแล้วกัน โอเค มา วันนี้เราได้เนื้อหนังจระเข้มาเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ถือว่าโอเคนะครับ ภารกิจสำเร็จนะ ส่วนเนื้อพวกนี้ผมก็จะตากไว้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คอาหารแล้วก็นอนเลยครับ มา ไปเราพรุ่งนี้เช้าเรามาดูว่าเราได้เนื้อกันหรือได้อะไรเท่าไหร่นะครับ โอเค ตื่นมาแล้วครับ ตื่นมา 9 โมงเช้าเลยท่านผู้ชม เพลินเพลิน โอเค ตอนนี้หิวน้ำกับหิวเนื้อนะครับ มา เรามีเนื้อสำรองไว้เอ่ย นี่ไง กิน แล้วก็เนื้อพวกนี้ผมจะตากแห้งนะครับ ตากแห้งไปเลย โอเค มา โหเยอะเลย เยอะเลยท่านผู้ชม ตกใจ แล้วก็กินพวกวิตามินอะไรเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ตักน้ำมาดื่ม โอเค โอเคครับ ก็โอเคครับสำหรับ EP ที่ 9 นี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับการไปล่าเนื้อหนังจระเข้มานะฮะ วันนี้ก็เราหามาเพื่อที่จะทำเป็นกระเป๋านะครับ แต่เรายังไม่มีสมุดมาทำโต๊ะนะครับ แต่เราก็ไปเอาหนังมันมาไว้ก่อนนะท่านผู้ชม เผื่อเราเจอสมุดเราก็สามารถคราฟกระเป๋าแล้วก็มีความเก็บความจุที่กว้างขึ้นนะครับ ก็โอเคครับสำหรับ EP ที่ 9 นี้นะครับ หากท่านผู้ชมชอบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง MingGamerTV ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ